เวลาเราซื้อหอมกินกันเนี่ย จะบอกว่ายามันแรงมากเลยนะคะ เท่าที่ได้รับความรู้มา ถ้าแบบนั้นเราปลูกกินกันเองดีกว่าไหม เพราะว่าปลอดภัยแน่นอนจะงามหรือไม่ก็ช่างมันเถอะ ถือว่ามันปลอดภัยสำหรับเราไม่ว่าจะเป็นถั่วนะคะ ก็ยาเยอะเหมือนกันเนาะ ถ้าในท้องตลาดอันนี้เราปลูกเอง เนี่ยมีทั้งแตง มีทั้งคะน้า ผักสวนครัวนิดๆหน่อยๆ ก็กวางตุ้งอะไรเงี้ยค่ะ ผักกาดขม ผักกาดสีขาวอ่ะผักกาดยี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็คือรวมทุกอย่างเราอยากกินอะไรเราก็ปลูกมันลงไปนะคะ แต่จัดระเบียบสังคมให้มันสวยงามหน่อย อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะคะ จะเป็นลอยฟ้านะคะ บ้านเราก็จะได้มีครบแล้วเราก็ไม่ต้องไปซื้อ เราก็เตรียมเงินไว้แค่เนื้อสัตว์ก็พออันนี้ก็ลงใหม่นะคะสำหรับผักสลัดของเราซึ่งล็อตแรกมันโตแล้วมันแก่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลงล็อตใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ จัดระเบียบสวนดีๆ มันก็จะทำให้มีความสวยงามอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้ชิลๆ ได้อย่างมีความสุขสุขภาพจิตสุขภาพกายเราก็แข็งแรงดูดีขึ้น